สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาเข้าสวนนะภาพ ในสวนพุทราของลูกค้าที่สั่งอยู่ในอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะคะ ลูกค้าลูกสวนสั่งพุทราจากสวนแม่โบว์ต้ากับบ่าวทงนะคะ วันนี้เราเข้ามาชมสวนมื้อนี้ก็สิมีเกร็ดความรู้เนาะพี่น้องเราเบิ่งสะออนบ่ พุทราปลูกยังไม่ถึง1ปีเลย4เดือนประมาณ4เดือนกว่าๆเวลาอาจสิบ่แน่นอนนะคะพี่น้อง เวลาอาจจะไม่แน่นอน มันบ่ตรงกันนับมื้อแบบว่ามื้อปลูกเพิ่นก็ปลูกไปเลยแต่จำมื้อวันที่เราไปส่งได้อยู่ประมาณคร่าวๆ4เดือนกว่าๆนะคะพี่น้องเราเบิ่ง ป้าเพิ่นใส่ฮอร์โมนเบาฮอร์โมนที่บ่าวทงหรือว่าอยากได้ฮอร์โมนหยังเพิ่นก็ส่งไปให้ สั่งมาให้ใช้แบบที่ป้าอยากได้เนาะการบำรุงดูแลรักษาแต่ว่าเพิ่นสิอยากได้อยากรู้ว่ามันออกหน่วยจริงบ่ก็บำรุงหน่วยบำรุงต้นใส่ฮอร์โมน แบบที่เราแนะนำนะคะพี่น้อง ดกลูกดกแบบพอใจแรงตอนแรกว่ามันเป็นจั่งใดน้อแต่ก็สิมีวิธีการคือป้ากับลุงที่ปลูกเนี่ยคือเป็นมือใหม่จริงๆเนาะมือใหม่บ่รู้แม้กระทั่งว่าต้นป่ามันขึ้นบางต้นน่ะสูงกว่าต้นพุทราจริงเพราะว่าต้นพันธุ์แม่พุทรานี่เนาะแม่โบว์ต้าเนี่ยค่ะ ต้นพันธุ์พุทราแม่โบว์ต้าเสียบมาจากต้นพันธุ์ยอดเม็ดปลูกเม็ด จากต้นพุทราป่านะคะพี่น้องจะให้ความรู้เกี่ยวกับว่าการที่มือใหม่ปลูกพุทรานี่ต้องพยายามเบิ่งต้นตอป่านำโอ้สะอ่อนแรงดกดกพี่น้องดกงามคัก เพราะว่าปลูกปุ๊บบำรุงปุ๊บสามารถ3เดือนออกดอก6เดือน มีผล ออกดอกติดหน่วยแต่เราก็พยายามเดี๋ยว6เดือนสิเก็บขายได้เลยนั่นคือช่วง4เดือนกว่าๆค่ะ เริ่มชิมได้เลยแต่จริงๆไม่แนะนำให้เอาลูก3เดือนเนาะแต่ป้ามือใหม่เพิ่นแบบว่าอยากรู้ว่ามันออกจริงบ่ตั๋วข้อยบ่จั่งซี้นะก็สิว่าจั่งซี้เนาะ4เดือนโอ้ยสะออนถามว่าพอใจบ่พอใจแรงสมกับเพิ่นซื้อที่เนาะค่ะพี่น้อง ซื้อที่ หลายแสนน่ะ มาถมที่เตรียมที่เตรียมนู่นนี่โอ้ยสะออนเบิ่งไปก็สะออนไปพี่น้องงามแรงเพราะว่ารุ่นที่แม่โบว์ต้าปลูกเพิ่นสิบ่ได้แนะนำเลยว่า3เดือนอย่าเอาลูกนะถ้ามีลูกมีหน่วยคือให้เด็ดถิ้มต้นเพิ่นสิบ่ใหญ่เราก็เฮ็ดตามที่เพิ่นแนะนำเนาะค่ะ มื้อนี้แม่โบว์ต้าก็สิมาแบบว่า นี่มาตอนนี้มาจอบเบิ่งสวนก่อน <laughs> เจ้าของสวนยังบ่มาก็เคยไปส่งอยู่หม้องนี้เนาะค่ะ ส่งตอนที่กำลังเตรียมดินเตรียมปลูกนี่ป้าเจ้าของสวนป้าสวัสดีค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาเด้อ คนสวยบางยิ้มเปื่อยๆมาพี่น้องดีใจแฮงหลายดีใจที่ได้ปลูกแล้วมีลูกมีหน่วยดกสมใจแต่ว่าต้นมันยังบ่สูงนะพี่น้อง แม่โบว์ต้าก็สิเอาเคล็ดลับแบบว่า
สวัสดีครับพี่น้องคลิปนี้จะเป็นคลิป
มือใหม่หัดปลูกต้องตัดต้นเขาเรียกว่าอะไร
แนะนำ
ต้นตอป่าเนาะ
พุทรามือใหม่นะครับพี่น้องเด้อ
สิมีความรู้เกี่ยวกับต้นตอป่ามาให้เบิ่งบ่าวทงเพิ่นก็สิเฮ็ดประมาณแบบว่า
เป็นการแนะนำครับ บางเทีพี่น้องอาจจะว่า
แนะนำการปลูกต้นตอป่า
ปลูกเป็นต้นเป็นหน่วยแล้ว
พี่น้องไปรับชมคลิปเลยนะคะสิมีบางช่วงที่แบบว่าตัดเป็นเสียงที่ว่า
ผมสิมี
ตัดต้นตอป่านะพี่น้องไปฟังเสียงกันเด้อพี่น้อง
ข้อแนะนำครับ ก็คือ
เพราะ
กิ่งพุทราสามรสนี่สิ
ว่ามือใหม่เพิ่นบ่รู้ว่าต้นไหนต้นป่าต้นบ่ป่าเป็นต้นพุทราคือกันแต่ว่าต้องแยกออกว่าต้นไหนต้นป่าไปรับชมกันเลยค่ะพี่น้อง
เป็นกิ่งทาบครับพี่น้องเป็นกิ่งทาบ เอ้ยเป็นกิ่งเสียบครับเป็นกิ่งเสียบไอ้จากตอป่าครับ เพราะว่าตอป่านี่มันสิ หนึ่งทนแรง หากินเก่งครับพี่น้อง ก็เลยเอายอด พันธุ์ดียอดพุทราสามรสอะแล้วก็มาเสียบกับตอป่าครับ มาตอนนี้สิมาแนะนำนะพี่น้องเด้อหลังจากที่เฮาปลูกลงดินไปแล้วครับ หลังจากปลูกลงดินไปแล้ว จนฮอด4 ปีหมดแล้วครับลังต่อ
ก็ยังมีอยู่
ก็ยังมีให้พี่น้องสังเกตบ้างครับนี่ครับยอดปลา ยอดปลาเนี่ย มันสีน้ำสีที่ครับน้ำสีที่แล้วก็ น้ำสีหลาย ใบมันก็สิต่างกันครับพี่น้อง
ถือกล้องให้ไหมแล้วก็ไปทำให้ดูไหม
เดี๋ยวใบมันสิต่างกันครับ นี่เขาสังเกตบ้างเนี่ยใบมันสิต่างกัน กับใบยอดพุทราพันธุ์ดีของเขาไอ้พันธุ์สามรสแสงทองอันนี้ใบต่างกันครับ ก็คือให้พี่น้องสังเกตเรื่อยๆ เมื่อเขาเห็นเขาก็ให้เขาเอาไอ้กรรไกรตัดกิ่งครับนี่บอกเลยครับนี่บอก เรื่อย
สำหรับมือใหม่แนะนำสำหรับมือใหม่
ๆแม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับเด้อ
ถือกล้องให้ไหม
ถือ
อันนี้ลุงเป็นมือใหม่อีหลีแอดมิน
สำหรับมือใหม่ครับ มาตอนนี้ สิแนะนำท่านผู้ใหญ่เด้อ
มือใหม่บ่ว่าเพิ่นบ่ยอมบ่กล้าตัดบ่กล้าตัดออก
ตัดท้ายเพิ่นนำหน่อยเด้อ สิมาแนะนำท่านผู้ใหญ่ครับนี่ให้เฮาเอา
กวาดดินออกก่อน
ให้เฮาเอากรรไกรตัดกิ่งหรือว่า เอาเกี่ยวเอานี่เฮาก็ได้ครับพี่น้องนี่
คมคม
อันนี้คือเป็นตอแบบท่านดีอันนี้คือตอปลาเนี่ยเฮา เอากรรไกรตัดกิ่งเกี่ยวเฮาก็ได้ครับตัดเลยครับนี่ บ่ต้องไปเสียดายครับนี่ ตัดไปเลยบ่ต้องเสียดาย
ต้นนี้สิมีหลายงาตัดให้เบิ่งเบิดเลย
ถ่ายทำอยู่
ต้นนี้หลายงา ตัดเอง
นี่นะครับท่านผู้ใหญ่
กล้อง
หนามยาวเนาะ
มันเพี้ยนได้ตัวนี่แม่
ทำไม่เป็น
หนามบักยางยาวเลย
เดี๋ยว นี่แม่ นี่ก็หมุนมา
อ๋อตอกเอาใช่ไหม เฮ็ดบ่เป็นนะ
อันนี้ก็เงือกขึ้นเงือกลงนี่ก็ใส่หัว เห็นบ่ นี่จะมาแนะนำไอ้ท่านผู้ใหญ่ครับ นี่คือเป็นตอปลา หนึ่งสังเกตน้ำครับ น้ำมันสีหลายน้ำสีที่สองใบใบไม่สีต่างกัน
น้ำก็ยาว
เมียนใบกับ ท่านสามรสห้องสีต่างกันครับ ต่างกัน อันนี้ขันว่าตัดออกนี่ มันสีงามกว่าตอนนี้เห็นสิว่า
ท่านส่ง
บางท่านก็สมบางท่านกายพันธุ์เยอะ <laughs> นี่แหละครับเพราะว่า สังเกตบางหลายๆสวนอยู่ที่เพิ่นปลูกมาก่อนหน้านี้เพิ่นปล่อยไว้เลย เพราะว่ามันงามไว้นะ
แต่ไม่ใช่ลูกสวนเรา
แม่นแม่นอันนี้
เพิ่นว่าไปซื้อเขามามันเป็นตอคือเป็นแบบนี้
เพิ่นว่าซื้อเขามาเขาตัวเอาบักท่านสมมาขายมานะมันอาจจะบ่แม่นการตัวหรอกครับ
มันก็เป็นจังซี่แหล้วค่ะ
แม่นเพราะว่า
จากเนาะ
เขาเสียบมาจากยอดบักท่านปลานะ มาตอนนี้มันขึ้นเลยมันงามไว้เพิ่นก็เอาเลยจังซี่นะ
ต้นหนึ่งก็อาจจะมี3-4ยอด
แม่นมัน
เอาให้มันเบิดเลยบ่
สิมีไปเรื่อยๆนะครับ
4 ปีก็ยังมีสวนเฮาก็ยังมี
ไปเรื่อยๆจนฮอด4 ปี
ยังอยู่
แม่น4 ปีหลังต้นก็ยังอยู่เฮาก็นี่บอกเรื่อยๆครับนี่บอกเรื่อยๆแม่นบ่ต้องเสียดายครับ
บ่ต้องเสียดาย
เอาให้หมดไหม
นี่แหละสังเกตง่ายๆครับนี่ เนี่ยตัดออกเลยเนี่ย
จังได๋มันคือจังยอดใหญ่ดีแท้ว่ะ
เป็นตาต้นใหญ่เด้
<laughs> มาสิหัวไว้ต่างกันดอกนี่นี่ละ
ข้างล่างข้างล่างอีกคุณแม่งานอนอยู่ไหม
แม่น
เอาต่ำๆ
เออนี่ก็แม่นได้เนี่ย เนี่ย บ่แม่นบักท่านดีเลยเนี่ย แม่น
ตาลกับปานนั้นค่อยเอากรรไกรคมๆมาตัดทางในอีกเพราะว่านี่มันเป็นเกลียว
แม่น ถ้าใจตะกิ้งซื้อไปจากอัน
หนามมันก็จะต่างกัน สักอัน แนะนำแบบว่า เอามาให้เบิ่ง
เนี่ยพี่น้องเนี่ย มึงเลยครับนี่มันสิต่างกันเลยครับเนี่ย
ไปแค่
เนี่ยสิต่างกันเลยอันนี้สิใบน้อยๆ ใบน้อยๆ
น้ำไหล
น้ำหลายๆที่ อันนี้สิใบใหญ่เห็นวะ ใบใหญ่แล้วก็ น้ำสีห่างๆน้ำสีห่างๆนี่
คือเล็บแมวเลย <laughs> คือบักเล็บแมวบ้านเฮาเลย
แมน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 สังเกตเบิ่งครับนี่ขอสังเกตเลยครับ
เอาคือใบเล็บแมวเถอะเต้
คือต้นเล็บแมว
จ้า
แมน อันนี้คันเป็นเบิดสวนกับบ่ได้ขายเลยครับพี่น้องแม่นได้ขายเป็นบางท่านกินสมกับโลละ10
<laughs>
บาทเองครับนี่โลละ5 บาท10 บาท บ่คืออันนี้ช่วงนี้โลละ10 บาทนะครับท่านผู้ใหญ่40 บาท ออกพฤษภามีถุนาเนี่ย โลละ40 บาทครับ
ลองได้ดู
แม่น โลละ40 บาทแล้วก็ ช่วง2แล้วก็ช่วงปีใหม่โลละ35 บาทถึง30 บาท แล้วแต่ช่วงครับ เจ้าหน้าที่ละ
5 นาที
นี่แหละครับ
ไปเบิ่งความดกไปเบิ่งความดกบ่
คลิปนี้เป็นคลิปไป
ให้ความรู้สำหรับมือใหม่
ให้ความรู้ครับให้ความรู้เช่าพุทราครับเช่าพุทรา
อันมืออาชีพอยู่คนเฮ็ดมืออาชีพอยู่แต่ว่ามือใหม่สำหรับพุทราก็สิบ่ฮู้ต่อปลาฝีมือ
แม่น ฝีมืออยู่ฝีมืออยู่ท่านผู้ใหญ่
<laughs> เฮานี่มารับความรู้เลยนี่
เอา พาพี่น้องไปเบิ่งแหน่บักท่าน4 เดือนมันดกซ้ำใดบ่เนี่ย ดกซ้ำใดก็ดกทุกต้นแล้วครับนี่ ดกทุกต้นนี่ซุ่มไทยเบิ่ง เอาเรื่องดกทุกต้น
สอนบ่เฮามาขอความรู้ได้นี่
มีผู้เพิ่นถาม
แม่น
<laughs>
ว่าเอ้าบักทันอิหยังคือเป็นหน่วยไว้แท้เพิ่นว่า
<laughs>
อันแม่นสมอันนี้ขอออกความเห็นแม่น
ผมบอกเจ้าไว้เท่าไหร่วะ 3 เดือนวะ
สมที่ว่า 3 เดือนออกหนัวออกดอก
3เดือนใหญ่ไปหลาย6เดือน นี่ค่อยเริ่มไว้นะ9 เดือนได้เก็บ
6 เดือน6 เดือนเก็บหน่วย9 เดือนได้ขายเลยแม่นบ่
อาจจะ8 นาทีพอได้
ทำไมเธอตึงๆอ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวก่อน เบิ่งพี่น้องแต่ว่าอันป้าเพิ่นปลูกไม้เพิ่นก็สิบ่กล้าไล่แหนงข้างล่างแล้วเบิ่งสอนบ่
ถึงมุม
อันนี้ใส่ฮอร์โมนไปเท่าใดคะลุง
สองรอบมัน
น้องรอก็สิสองรอบหนึง
ใส่ฮอร์โมนไป2 รอบ
ฮอร์โมนแปลก
บ่ทันได้ใส่บำรุงหน่วยฮอร์โมนแต่ว่าข้างล่างก็สิ
เราก็มีอีกตัวหนึงแนะนำนะครับพี่น้องเด้อ
งาหมกดิน
เห็นหน่วยดกๆกันเสียให้เฮารีใบเลยครับนี่ รีใบเลยนี่บ่ต้องไปเสียดายครับนี่ รีใบให้มันโล่งที่สุดเลย
ใกล้เงาเข้า
หนึ่งป้องกันแมงป้องกันนี่มาสุกมามุดอยู่นะ นี่แหละโล่ง
ตรงที่หน่วยที่
แม่นครับรีออกเลยนี่ให้มันเห็นแตะหน่วยเลยนี่
โซ่หน่วยพร้อม
แม่นโชว์หน่วยพร้อมหมดเลยว่าเฮารีออกเลยครับนี่ รีออก
สอน
ให้แสงมันเข้า
แน่เพิ่นตึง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 นะพ่อ
ให้แสงมันเข้าถึงมากที่สุดเลยครับ แสงเข้าถึงซองถึงมันสิหนึ่งมันก็เหลี่ยมเงางามมันสังเคราะห์แสงได้มันกินอาหารได้นะ นี่แหละ
นาทีหนึ่งอีกนาทีหนึ่ง
ฮะ เอาไปถ่ายทางบนได้ไหมไปทางบน ถ่ายตอน
นี่ไปเบิ่งตอนนั้น70ต้น
ถ่ายตอนข่อยนั่งบอกกับเพิ่น
พออันนี้ต้นอันเนี้ยทุกสวนต้องมีต้นอันเนี้ย
ตัวผู้
เออ
ตัวผู้
แล้วก็ พี่น้องอย่าลืมเด้อเทคนิคการเฮ็ดพุทราดกครับ ก็ ในสวนหนึ่งอ่ะ ในสวนหนึ่งใน100ต้นอ่ะต้องมีต้นตัวผู้ครับประมาณจัก4ต้นครับพี่น้อง เป็นประมาณจัก4ต้นอันนี้คือเป็นพันธุ์พ่วงทองครับ พ่วงทองหรือว่าเหรียญทองก็ได้ ก็ให้เขาปลูกระยะคือปลูกหัวแถวหนึ่งต้นครับหัวแถวหนึ่งต้นแล้วก็ กลางสวนหนึ่งต้นแล้วก็ท้ายสวนหนึ่งต้นครับ
อืม
คันเฮามีเป็น
ใส่เบิ่งหน่วย
คันเฮาปลูกเป็นร้อยก็ให้เฮาเป็นสลับมาฮอตครับ เพราะว่า เวลา ผึ่งเวลามิมเวลาแมงขี้สูดมาผสมเกสรน่ะ มันสิได้จับต้นนี้ไปใส่ต้นนั้นมันก็ไม่ได้ช่วยให้การดกครับพี่น้อง แม่นแม่นนี่ครับดกครับครับ นี่ละนี่ละ
ยามเพิ่นแก่จะจัดเพิ่นก็แซ่บคือกันแต่รสชาติจะไม่ถึงสามรสแต่ก็
แม่น
กินได้อ่ะ
นี่ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งครับ
เทคนิคของสวนบ่าวทงบางสวนเพิ่นก็บ่ใส่แต่ว่าของเฮาแนะนำลูกค้าที่
แม่นแม่น มันก็ต่างกันอยู่เด้อันเฮาใส่กับบ่ใส่เนี่ย
ซื้อหลาย จ้ะ
จากที่ละ
8 นาทีแล้ว อย่าเพิ่งกวนค่ะลูก
เอาคลิปนี้ก็เป็นคลิป
ถอยไปก่อน
ส้นๆนะครับพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวั ปรับกล้องบ่เป็นอีกแล้ว
เป็นคลิปสั้นๆ มา เยี่ยมลูกสวนแล้วก็มาแนะนำความรู้ดีๆกับท่านผู้ใหญ่ครับ ทั้งเรื่อง แหนงบักท่านปลาที่เฮาตรงนี้บอกแล้วก็เรื่อง การดูแลกับเรื่องไอ้ ต้นตัวผู้ว่ามันมีความสำคัญอย่างไรครับ เอาคลิปนี้ขอจบ เพียงแค่นี้ครับพี่น้อง เอาคลิปหนาวฮอนมาครับวันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ